อะไรกันลูกชายฉันหายไปทั้งคนนะไม่รู้แหละฉันเสียเงินจ้างไปตั้งแพงยังไงก็ต้องหาให้เจอ
เป็นไงบ้างคะคุณป้าได้ข่าวเรื่องพี่ปีเตอร์บ้างไหมคะ
ยังเลยบีม <sighs> อุตส่าห์มาเที่ยวกับครอบครัวทั้งทีแต่ลูกชายกลับมาหายตัวไปซะอย่างนั้นป้าใจคอไม่ดีเลยลูก
ใจเย็นๆนะคะคุณป้า บีมเชื่อว่าพี่ปีเตอร์จะต้องปลอดภัยเพราะว่าคนดีผีคุ้มค่ะ
ขอบใจนะบีมที่พูดปลอบใจป้า แต่คนเป็นแม่มันอดห่วงไม่ได้หรอก
ไม่เป็นไรนะคะคุณป้าเดี๋ยวก็เจอค่ะ
โหพี่หมู หนูว่าเขาไม่น่าจะใช่คนแถวนี้นะ ดูจากการแต่งตัวสิ
จริงวันเขาน่าจะเป็นคนกรุงเทพแหละ
แปลกเนาะพี่หมู ทำไมเขาถึงไปสลบอยู่ข้างทางแบบนั้น หนูว่าเราแจ้งตำรวจเลยดีไหม
อย่าเพิ่งวันเราต้องรอให้เขาฟื้นก่อนเพื่อความปลอดภัยของตัวเขา
ก็ได้พี่หมู
เฮ้ยเขาฟื้นแล้ว นายดีขึ้นแล้วเหรอ
ที่นี่ที่ไหน แล้วพวกคุณเป็นใคร
ฉันลูกหมู
หนูชื่อวันจ้ะ
ลูกหมู
ใช่ แล้วนายล่ะชื่ออะไรมาจากไหน
ผมชื่อ ผมจำไม่ได้
ฮะจำไม่ได้
จำไม่ได้
อย่าบอกนะว่าความจำเสื่อม พี่หมู หนูว่าหนูกลับก่อนดีกว่า แม่หนูตามแล้ว
เดี๋ยวก่อนสิวัน แล้วนายคนนี้ล่ะจะให้เขาอยู่ที่ไหน
ก็บ้านพี่ไง พี่อยู่คนเดียวนี่ หนูไปแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนวัน พี่จะไม่ยอมให้ในนี่นอนบ้านพี่เด็ดขาด วัน โอ๊ย มองอะไร นอนไปเลยนะ นี่เส้นแบ่งเขตห้ามข้ามมาเลยนะ
รู้แล้วครับ คุณลูกหมู
เฮ้ย นี่นายลุกมาทำไม นายจะทำอะไรฉัน
เอ้ยไม่ใช่เปล่าคุณผมแค่จะถามคุณว่าคุณไม่ปิดไฟนอนเหรอ
ไม่ปิด ฉันกลัวความมืด นายนอนไปเลยไม่ต้องถามมาก นอนไปสิ
คุณหยุดก่อนคุณจะรีบไปไหน
ฉันจะไปตลาด นายจะไปด้วยหรือไง
ไปผมไปด้วย ผมอยากไปทุกที่ที่มีคุณเลย
อะไรของนายเนี่ย สมองเสื่อมจนเป็นบ้าไปแล้วหรือไง ฉันไม่ตลกด้วยนะ
โธ่ลูกหมูยิ้มหน่อยเถอะเวลาคุณยิ้มโลกดูสดใสขึ้นเยอะเลยนะผมชอบให้คุณยิ้ม
คุณป้าคะนั่นไงคะพี่ปีเตอร์อยู่กับสาวบ้านนอกจริงๆด้วยค่ะ
ออกไปไกลๆเลยนะเย็นบ้านนอก เป็นแค่สาวบ้านป่าไฟสูงจะมาจับลูกชายฉันเหรอ
ไม่ใช่นะคะคุณ
นี่ กลับบ้านเรานะลูกนะ
คุณเป็นใครอะครับ ผมรู้จักคุณด้วยเหรอ
นี่อะไรกันทำไมลูกชายจำฉันไม่ได้ แกทำอะไรลูกชายฉัน
หนูไม่ได้ทำอะไรเขาเลยนะคะ ตอนเจอเขาเขาก็เป็นแบบนี้แล้วค่ะ
คุณป้าคะจำใครไม่ได้แบบนี้ต้องพาไปรักษาแล้วล่ะค่ะ
ถ้าปล่อยไว้นานความจำอาจจะไม่กลับมาแล้วนะคะคุณป้า
ได้จ้ะบีม ไปปีเตอร์กลับบ้านไปลูกเดี๋ยวไม่ทันการไป
ปล่อยผมผมไม่ไป ลูกหมู ช่วยผมด้วย
ปีเตอร์อย่าไปอยู่ใกล้มันลูก หยุดนะบีมไปจับมันไว้
ค่ะคุณป้า หยุด อยู่เฉยๆพี่ปีเตอร์
เอ้ย นี่
หยุด
หยุดปล่อยนะอะไรของพวกคุณเนี่ย นี่ผมบอกให้ปล่อยไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปีเตอร์
พี่ปีเตอร์ นาย
เอ้ย
นาย นาย
คุณแม่
จำแม่ได้แล้วใช่ไหมลูกโถ่เอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมา
งั้น เราก็กลับกันได้แล้วนะสิคะคุณป้า
ไปกันลูกอย่าอยู่ที่นี่นานเลยมันอันตราย
คุณแม่ครับ ผมว่า ไม่มีอะไรอันตรายเท่ากับหลานของคุณแม่หรอกครับ
อะไรกันลูกหนูพูดอะไรของหนู
ก็บีมกับญาติวางแผนกันลอบทำร้ายผมไงล่ะครับคุณแม่
ส่งคนมาแล้วใช่ไหมพี่ โอเคฉันจะได้ปิดจ็อบสักที ถ้าไม่มีปีเตอร์ป้าจุ๋มก็จะตรอมใจจนทำงานไม่ไหว คราวนี้แหละตำแหน่งประธานบริษัทก็จะเป็นของบีม
บีมคิดแบบนี้กับครอบครัวพี่ได้ยังไง
พี่ปีเตอร์
อากตัญญูพี่จะบอกเรื่องนี้กับคุณแม่
ไปบอกเลย ถ้าพี่มีโอกาสได้บอกนะ
บีมพูดงี้หมายความว่าไง
เดี๋ยวพี่ก็รู้
โอ๊ย
นางหลานเนรคุณ ฉันอุตส่าห์ให้แกมาทำงานกับฉันแท้ๆแกนี่มันเลี้ยงไม่เชื่องจริงๆฉันจะเรียกตำรวจมาจับแกเอาให้แกติดคุกหัวโตไปเลย
ป้าจุ๋ม คุกไม่เอาไม่เอาบีไม่อยากโดนจับ
คุณวาลินเรียกตำรวจมาที่หนองชะอมหน่อยฉันเจอตัวคนที่ทำร้ายลูกฉันแล้ว ขอบใจ เป็นอะไรไหมลูก
ผมไม่เป็นอะไรครับคุณแม่
นี่นาย ความจำนายกลับมาแล้วเหรอ
คุณ
อย่าบอกนะ ว่านายลืมฉันไปแล้วอ่ะ
ผมจะไปลืมคุณได้ยังไงลูกหมู ผมชื่อปีเตอร์นะ จำชื่อผมไว้ล่ะ ถึงความทรงจำของผมจะหายไปบางส่วน แต่ผมก็จำทุกอย่างที่เกี่ยวกับคุณได้นะ และผมก็อยากมีความทรงจำที่เกี่ยวกับคุณให้มากขึ้นด้วย เป็นแฟนกับผมนะ
เออ แต่ว่า แม่คุณจะไม่ว่าเหรอ
ไม่ว่าอะไรหรอก แม่ผมเนี่ยปากร้ายแต่ใจดี ใช่ไหมครับคุณแม่
ใช่จ้า ลูกแม่รักใครแม่ก็รักด้วย ฉันขอโทษนะที่เคยพูดจาไม่ดีกับเธอ
ไม่เป็นไรค่ะ
เขาชื่อลูกหมูครับคุณแม่
เหรอชื่อลูกหมูเหรอคะ <laughs>
ค่ะ
เฮ้ย ทำอะไรเนี่ย
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะพอดีฉันหิว หนูขอโทษค่ะหนูไม่ได้ตั้งใจ หนูไม่มีอะไรให้กินแล้วจริงๆ
แล้วมันเหลืออะไรให้กินไหมล่ะ มานี่มา เดี๋ยวฉันไปทำให้ใหม่ แต่เส้นหมดแล้วนะ เหลือแต่ข้าว เดี๋ยวฉันไปทำข้าวต้มให้ละกัน
ขอบคุณมากนะคะ
เอาค่อยๆกิน เดี๋ยวก็ติดคอหรอก
ค่ะ
ถ้าหิวเธอก็มากินที่นี่ได้ทุกวันเลยนะ
จริงเหรอคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ ข้าวต้มถ้วยนี้ฉันจะจำบุญคุณตลอดไปเลยค่ะ
เอ้า มาแล้วเหรอวันนี้ หิวไหม
หิวค่ะ
วันนี้เธอไม่ต้องกินข้าวต้มแล้วนะ มีเส้นเหลือ เดี๋ยวทำก๋วยเตี๋ยวให้กิน
ค่ะ
โอ๊ยเจ้าของร้านนี้มันใจดีจริงๆเลยเว้ย ปกติก็ขายไม่ค่อยจะได้อยู่แล้วกำไรก็ไม่ค่อยมี ยังจะเอาไปให้พวกขอทานมันกินอีก แกจะมากินฟรีๆไม่ได้ ต้องจ่ายเงิน จ่ายมา
เออ
จ่ายมาสิ
เขาจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายละเนื้อทอง
ฉันไม่สนใจหรอก ยังไงก็ต้องจ่าย
ฉันไม่มีหรอกจ้ะ มีแต่ลอตเตอรี่ใบหนึ่งพอจะจ่ายเป็นค่าก๋วยเตี๋ยวแทนได้ไหมจ๊ะ
ลอตเตอรี่อะไร ของปลอมหรือเปล่า
ไม่ใช่จ้ะพอดีฉันไปช่วยป้าร้านขายของชำยกของแล้วป้าเขาก็เลยให้ลอตเตอรี่มาใบหนึ่งจ้ะ
จริงเหรอ เอามา
ไม่ได้ในเนื้อทอง นี่มันของเขาคืนเขาไป
เฮีย
อ่ะเธอเอาคืนไป และก๋วยเตี๋ยวเนี่ยกินได้เต็มที่เลยนะไม่ต้องจ่ายตังค์
ขอบคุณค่ะ
เฮีย
เอ้าโยกมีอะไรหรือเปล่า
ค่าเทอมหนูต้องจ่ายแล้วนะ แม่ให้มาเอาที่เฮีย
โอ๊ยดีจังเลยเนาะพี่ก็ใจบุญเลี้ยงทั้งขอทานเลี้ยงทั้งน้องสาว ร้านนี้มันก็กำลังจะโดนยึดอยู่แล้วเอาเถอะถ้าแกยังคิดใจบุญอยู่แบบนี้ ฉัน ขอเลิกกับแกดีกว่า
ใจเย็นก่อนสิเนื้อทองให้เฮียได้ลองหาวิธีดูก่อน เฮียเชื่อว่าเฮียจัดการปัญหาเรื่องเงินได้แน่นอน อย่าเลิกกับเฮียเลยนะ
ถ้าเฮียไม่อยากเลิกกับฉันก็ได้ แต่เฮียต้องซื้อแหวนทองมาให้ฉันวงหนึ่ง ทำได้ไหมล่ะ
ได้สิเดี๋ยวเฮียซื้อแหวนทองให้นะ แต่เนื้อทองสัญญานะว่าจะไม่เลิกกับเฮีย แป๊บนึงนะ มาดูด้วยกัน เฮ้ย นี่มัน รางวัลที่หนึ่งนี่
ฉันถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วเนี่ย
ใช่
แล้วฉันต้องทำยังไงต่อคะ
เธอต้องเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงิน
ขึ้นเงิน แล้วฉันจะไปขึ้นเงินยังไงล่ะคะ ฉันไม่มีเอกสารอะไรเลยนะคะตอนนี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเอาไปขึ้นเงินให้เอง ทีนี้เธอก็จะมีเงินไปตั้งตัวแล้วนะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากจริงๆค่ะ
เออนี่เฮีย ผู้หญิงคนนั้นเขาโชคดีเนาะ
นั่นน่ะสิดวงคนมันจะรวยก็รวยจริงๆนะ
หุยอิจฉา
จะไปอิจฉาเขาทำไมเราอยู่แบบนี้ของเรานี่แหละดีแล้ว
เฮียไปเอาเงินมาจากไหนเนี่ยทำไมมันเยอะขนาดนี้
อ๋อเงินของผู้หญิงคนนั้นที่มาขอข้าวเรากินไงเขาถูกลอตเตอรี่เฮียเลยไปขึ้นเงินให้เขามา เฮียก็กำลังเอาไปให้เขานี่แหละ
ทำไมโง่แบบนี้ เรามีช่องทางรวยแล้ว รู้ไหม จะเอาไปให้มันทำไม
แต่นี่มันเงินของเขา เราจะเอาไปได้ยังไง
หยกเธอบอกเฮียเธอสิ ถ้าเราเอาเงินนี้มาเก็บไว้เอง เธอก็จะได้เรียนจนจบเลยนะ แล้วร้านนี้ก็จะไม่โดนยึดด้วย นะหยกช่วยฉันพูดหน่อยเถอะ
หนูทำไม่ได้หรอกค่ะ หนูยังเป็นคนอยู่นะคะ พี่เนื้อทอง
พวกแกพี่น้องมันโง่ทั้งคู่ มีชีวิตสบายสบายไม่ชอบ ชอบลำบาก ถ้าเฮียไม่ให้เงินฉัน ฉันจะเลิกกับเฮียจริงๆแล้วนะ เอาดิ
ไม่ได้นะเนื้อทองอย่าทำแบบนี้
เฮียปล่อยเอามาดิ
เอ้ยเฮียบอกไม่ได้ก็คือไม่ได้ไง
แกกล้าทำกับฉันขนาดนี้ แกเลิกกับฉันไปเลย
เลิกก็เลิก เมียแบบนี้อยู่ไปก็จะพาให้ฉันล่มจม แล้วถ้ามีลูกจะสอนลูกให้เป็นคนดีได้ยังไง เลิกกันไปนั่นแหละดีแล้ว
ได้ แกจำคำพูดของแกไว้แล้วกัน
อันนี้เงินของเธอ
ขอบคุณนะคะ
เอาไปใช้ตั้งตัวและเริ่มต้นชีวิตใหม่นะ
อย่าเอาไปใช้ฟุ่มเฟือยล่ะ
ค่ะ ขอบคุณพวกคุณสองคนมากเลยนะคะ
งั้นพวกฉันไปก่อนนะ
คุณฟ้าครับ คุณพ่อให้มาตามกลับบ้านครับ
คุณพ่อให้มาตาม เขาเป็นใครเหรอครับ
คุณหนูเขาเป็น ทายาทของตระกูลพยัคฆ์ทองคำ ตระกูลที่มีทรัพย์สินเป็นหมื่นๆล้านครับ พอดีคุณหนูทะเลาะกับท่านเจ้าสัวก็เลยหนีมาข้างนอก ตอนนี้ท่านเจ้าสัวให้มารับกลับแล้วครับ
ตระกูลพยัคฆ์ทองคำ
นี่เธอมาจากตระกูลคนรวยเหรอเนี่ย
อ๋อ จริงสิ ฉันให้คุณ ถือว่าตอบแทนค่าข้าวต้มที่ฉันเคยพูดไว้ไง
พวกเรารับไว้ไม่ได้หรอกครับ
คุณหนูเขาอยากให้พวกคุณรับไว้เถอะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณหนูครับ ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ
ค่ะ งั้นฉันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เฮีย เนื้อทองคิดถึงเฮียจังเลยค่ะ เนื้อทองขอโทษนะคะที่เคยพูดไม่ดีกับเฮีย เรากลับมาคืนดีกันนะคะเฮียนะ
คิดถึงเฮียหรือคิดถึงเงินกันแน่
เรื่องของเรามันจบไปแล้วเนื้อทอง และอีกอย่างเฮียคงกลับไปคบกับคนเห็นแก่ตัวแบบเนื้อทองไม่ได้หรอก
เฮีย
เราไปกันเถอะหยก
ไปเฮีย
เฮีย โอ๊ยเฮียเดี๋ยวก่อนสิคะเฮียให้โอกาสเนื้อทองก่อนนะคะโอ๊ย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้ง